วันนี้เป็นวันที่เปี่ยมด้วยพลังและความสดใส ขอให้แสงแดดยามเช้านำพาโชคดีมาสู่คุณตลอดทั้งวัน ขอให้ทุกย่างก้าวของคุณเต็มไปด้วยความมั่นใจและความสำเร็จ ขอให้โอกาสดีๆเปิดกว้างต้อนรับคุณในทุกหนทาง วันนี้คุณจะพบแต่สิ่งดีๆและผู้คนที่อบอุ่น ขอให้รอยยิ้มของคุณสร้างความสุขให้กับทุกคนที่คุณพบ ขอให้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณเบ่งบาน และนำพาความสำเร็จ ขอให้ทุกการตัดสินใจของคุณนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม ฉันประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ทำ ฉันประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ทำ ฉันสร้างความสำเร็จยิ่งใหญ่ได้อย่างง่ายดาย ฉันสร้างความสำเร็จยิ่งใหญ่ได้อย่างง่ายดาย ฉันเติบโตและพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ฉันเติบโตและพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ฉันดึงดูดโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตเสมอ ฉันดึงดูดโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตเสมอ ฉันมุ่งมั่นสู่เป้าหมายด้วยความกระตือรือร้น ฉันมุ่งมั่นสู่เป้าหมายด้วยความกระตือรือร้น ฉันมีพลังที่จะสร้างความยิ่งใหญ่ได้ ฉันมีพลังที่จะสร้างความยิ่งใหญ่ได้ ฉันปรับตัวและก้าวผ่านทุกความท้าทายได้อย่างราบรื่น ฉันปรับตัวและก้าวผ่านทุกความท้าทายได้อย่างราบรื่น ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ ฉันเชื่อมั่นในความสามารถและทักษะของตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในความสามารถและทักษะของตัวเอง ฉันเปิดรับโอกาสใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นเสมอ ฉันเปิดรับโอกาสใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นเสมอ ฉันคู่ควรกับความสำเร็จทั้งหมดที่เข้ามาในชีวิต ฉันคู่ควรกับความสำเร็จทั้งหมดที่เข้ามาในชีวิต ฉันมีวินัยและมุ่งมั่นสู่เป้าหมายอย่างไม่ย่อท้อ ฉันมีวินัยและมุ่งมั่นสู่เป้าหมายอย่างไม่ย่อท้อ ฉันเต็มเปี่ยมด้วยแรงบันดาลใจและพลังขับเคลื่อนทุกวัน ฉันเต็มเปี่ยมด้วยแรงบันดาลใจและพลังขับเคลื่อนทุกวัน ฉันสร้างสรรค์วิสัยทัศน์ และทำให้ความฝันเป็นจริงได้ ฉันสร้างสรรค์วิสัยทัศน์ และทำให้ความฝันเป็นจริงได้ ฉันอยู่ท่ามกลางคนที่สนับสนุน และสร้างแรงบันดาลใจให้กัน ฉันอยู่ท่ามกลางคนที่สนับสนุน และสร้างแรงบันดาลใจให้กัน ฉันมีความมุ่งมั่นและก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง ฉันมีความมุ่งมั่นและก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง ฉันเปลี่ยนทุกอุปสรรคให้เป็นโอกาสทองได้อย่างชาญฉลาด ฉันเปลี่ยนทุกอุปสรรคให้เป็นโอกาสทองได้อย่างชาญฉลาด ฉันภาคภูมิใจในความสำเร็จและผลงานทุกชิ้นของตัวเอง ฉันภาคภูมิใจในความสำเร็จและผลงานทุกชิ้นของตัวเอง ฉันมีพลังขับเคลื่อนที่จะทำความฝันให้เป็นจริง ฉันมีพลังขับเคลื่อนที่จะทำความฝันให้เป็นจริง ฉันสร้างชีวิตที่เปี่ยมด้วยความอุดมสมบูรณ์และความสำเร็จ ฉันสร้างชีวิตที่เปี่ยมด้วยความอุดมสมบูรณ์และความสำเร็จ ฉันมั่นใจและภูมิใจในตัวตนของฉัน ฉันมั่นใจและภูมิใจในตัวตนของฉัน ฉันได้รับความเคารพและความชื่นชมจากผู้คนรอบข้าง ฉันได้รับความเคารพและความชื่นชมจากผู้คนรอบข้าง ฉันรู้สึกสบายใจและเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ ฉันรู้สึกสบายใจและเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ ฉันจัดการทุกสถานการณ์ได้อย่างมั่นใจและเฉลียวฉลาด ฉันจัดการทุกสถานการณ์ได้อย่างมั่นใจและเฉลียวฉลาด ฉันสื่อสารความต้องการของตัวเองได้อย่างชัดเจนและสร้างสรรค์ ฉันสื่อสารความต้องการของตัวเองได้อย่างชัดเจนและสร้างสรรค์ ฉันเผชิญหน้ากับความท้าทายด้วยความกล้าหาญและมั่นใจ ฉันเผชิญหน้ากับความท้าทายด้วยความกล้าหาญและมั่นใจ ฉันตัดสินใจอย่างชาญฉลาด และเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ ฉันตัดสินใจอย่างชาญฉลาด และเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ ฉันเข้มแข็งและยืดหยุ่นในทุกสถานการณ์ ฉันเข้มแข็งและยืดหยุ่นในทุกสถานการณ์ ฉันเปิดรับความรักและการยอมรับจากทุกคนรอบข้าง ฉันเปิดรับความรักและการยอมรับจากทุกคนรอบข้าง ฉันอยู่กับปัจจุบัน และมีความสุขกับตัวตนของฉัน ฉันอยู่กับปัจจุบัน และมีความสุขกับตัวตนของฉัน ฉันมั่นใจในพรสวรรค์และความสามารถของตัวเอง ฉันมั่นใจในพรสวรรค์และความสามารถของตัวเอง ฉันภูมิใจในการเติบโตและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ฉันภูมิใจในการเติบโตและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ฉันกล้าหาญและพร้อมเผชิญทุกสิ่งในชีวิต ฉันกล้าหาญและพร้อมเผชิญทุกสิ่งในชีวิต ฉันเป็นบุคคลที่มีเอกลักษณ์และมีคุณค่า ฉันเป็นบุคคลที่มีเอกลักษณ์และมีคุณค่า ฉันสมบูรณ์แบบในแบบที่เป็นตัวฉันเอง ฉันสมบูรณ์แบบในแบบที่เป็นตัวฉันเอง ฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆทั้งหมดในชีวิต ฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆทั้งหมดในชีวิต ฉันมั่นใจในความสามารถที่จะประสบความสำเร็จ ฉันมั่นใจในความสามารถที่จะประสบความสำเร็จ ฉันเป็นตัวของตัวเองอย่างภาคภูมิใจ ฉันเป็นตัวของตัวเองอย่างภาคภูมิใจ ฉันเปิดรับสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตด้วยความยินดี ฉันเปิดรับสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตด้วยความยินดี ฉันพร้อมรับความท้าทายใหม่ๆด้วยความกระตือรือร้น ฉันพร้อมรับความท้าทายใหม่ๆด้วยความกระตือรือร้น ฉันคู่ควรกับความรักและความเมตตา ฉันคู่ควรกับความรักและความเมตตา ฉันมอบความรักและความเห็นอกเห็นใจให้ตัวเองเสมอ ฉันมอบความรักและความเห็นอกเห็นใจให้ตัวเองเสมอ ฉันให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองอย่างดีที่สุด ฉันให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองอย่างดีที่สุด ฉันอดทนและให้เวลากับการเติบโตของตัวเอง ฉันอดทนและให้เวลากับการเติบโตของตัวเอง ฉันภูมิใจในตัวตนที่กำลังเติบโตขึ้นทุกวัน ฉันภูมิใจในตัวตนที่กำลังเติบโตขึ้นทุกวัน ฉันขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่ฉันเป็นและทุกสิ่งที่ฉันมี ฉันขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่ฉันเป็นและทุกสิ่งที่ฉันมี ฉันปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความอ่อนโยนและเมตตา ฉันปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความอ่อนโยนและเมตตา ฉันเปิดรับสิ่งดีๆทั้งหมดที่ชีวิตมอบให้ ฉันเปิดรับสิ่งดีๆทั้งหมดที่ชีวิตมอบให้ ฉันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเอง ฉันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเอง ฉันมั่นใจในคุณค่าของตัวเอง ฉันมั่นใจในคุณค่าของตัวเอง ฉันสมควรได้รับความสุขและความยินดี ฉันสมควรได้รับความสุขและความยินดี ฉันมีพลังที่จะทำความฝันให้เป็นจริง ฉันมีพลังที่จะทำความฝันให้เป็นจริง ฉันภูมิใจในความสำเร็จทุกขนาดทั้งเล็กและใหญ่ ฉันภูมิใจในความสำเร็จทุกขนาดทั้งเล็กและใหญ่ ฉันยอมรับอดีตและตื่นเต้นกับอนาคตที่สดใส ฉันยอมรับอดีตและตื่นเต้นกับอนาคตที่สดใส ฉันขอบคุณสำหรับพรสวรรค์และความสามารถพิเศษของฉัน ฉันขอบคุณสำหรับพรสวรรค์และความสามารถพิเศษของฉัน ฉันคู่ควรกับความเคารพและการยกย่อง ฉันคู่ควรกับความเคารพและการยกย่อง ฉันสมบูรณ์แบบในแบบที่เป็นตัวฉันเอง ฉันสมบูรณ์แบบในแบบที่เป็นตัวฉันเอง ฉันคู่ควรกับความรักและความเมตตาจากทุกคนรอบข้าง ฉันคู่ควรกับความรักและความเมตตาจากทุกคนรอบข้าง ฉันเปิดใจรับความรักจากผู้อื่นอย่างเต็มที่ ฉันเปิดใจรับความรักจากผู้อื่นอย่างเต็มที่ ฉันรู้สึกสบายใจ และมีความสุขกับตัวตนของฉัน ฉันรู้สึกสบายใจ และมีความสุขกับตัวตนของฉัน ฉันเต็มเปี่ยมด้วยความสุขและความยินดี ฉันเต็มเปี่ยมด้วยความสุขและความยินดี ฉันขอบคุณสำหรับความงดงามในชีวิตของฉัน ฉันขอบคุณสำหรับความงดงามในชีวิตของฉัน ฉันมีความสุขกับการเดินทางในชีวิตของฉัน ฉันมีความสุขกับการเดินทางในชีวิตของฉัน ฉันอยู่ท่ามกลางพลังงานบวกและแรงบันดาลใจ ฉันอยู่ท่ามกลางพลังงานบวกและแรงบันดาลใจ ฉันควบคุมความสุขของตัวเองได้ ฉันควบคุมความสุขของตัวเองได้ ฉันซาบซึ้งในความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิต ฉันซาบซึ้งในความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิต ฉันใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความพึงพอใจ ฉันใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความพึงพอใจ ฉันเปิดรับสิ่งดีๆทั้งหมดที่ชีวิตมอบให้ ฉันเปิดรับสิ่งดีๆทั้งหมดที่ชีวิตมอบให้ ฉันสมควรมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จ ฉันสมควรมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จ ฉันขอบคุณสำหรับความรักและการสนับสนุนในชีวิตของฉัน ฉันขอบคุณสำหรับความรักและการสนับสนุนในชีวิตของฉัน ฉันเป็นแหล่งความสุขและพลังบวกให้กับผู้อื่น ฉันเป็นแหล่งความสุขและพลังบวกให้กับผู้อื่น ฉันพอใจกับตัวตนและสถานะปัจจุบันของฉัน ฉันพอใจกับตัวตนและสถานะปัจจุบันของฉัน ฉันขอบคุณสำหรับทุกช่วงเวลาและประสบการณ์ในชีวิต ฉันขอบคุณสำหรับทุกช่วงเวลาและประสบการณ์ในชีวิต ฉันมีความสงบสุขกับตัวเองและสิ่งแวดล้อมรอบตัว ฉันมีความสงบสุขกับตัวเองและสิ่งแวดล้อมรอบตัว ฉันเต็มเปี่ยมด้วยความกตัญญูและความชื่นชม ฉันเต็มเปี่ยมด้วยความกตัญญูและความชื่นชม ฉันเปิดรับความสุขในทุกแง่มุมของชีวิต ฉันเปิดรับความสุขในทุกแง่มุมของชีวิต ฉันเป็นแสงสว่างและพลังงานบวกให้กับโลก ฉันเป็นแสงสว่างและพลังงานบวกให้กับโลก ฉันขอบคุณสำหรับความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของฉัน ฉันขอบคุณสำหรับความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของฉัน ฉันมีความสุขสุขภาพดีและเติบโตอย่างงดงาม ฉันมีความสุขสุขภาพดีและเติบโตอย่างงดงาม ฉันอยู่ท่ามกลางคนที่ช่วยให้ฉันเป็นคนที่ดีที่สุด ฉันอยู่ท่ามกลางคนที่ช่วยให้ฉันเป็นคนที่ดีที่สุด ฉันควบคุมชะตาชีวิตของตัวเองได้ ฉันควบคุมชะตาชีวิตของตัวเองได้ ฉันสร้างสรรค์ความเป็นจริงของฉันอย่างทรงพลัง ฉันสร้างสรรค์ความเป็นจริงของฉันอย่างทรงพลัง ฉันเป็นพลังแห่งความดีในโลกนี้ ฉันเป็นพลังแห่งความดีในโลกนี้ ฉันสามารถเอาชนะทุกความท้าทายได้ ฉันสามารถเอาชนะทุกความท้าทายได้ ฉันเป็นคนที่เต็มเปี่ยมด้วยความรักและความเมตตา ฉันเป็นคนที่เต็มเปี่ยมด้วยความรักและความเมตตา ฉันสร้างอิทธิพลเชิงบวกให้กับคนรอบข้าง ฉันสร้างอิทธิพลเชิงบวกให้กับคนรอบข้าง ฉันเรียนรู้และเติบโตอยู่ตลอดเวลา ฉันเรียนรู้และเติบโตอยู่ตลอดเวลา ฉันเป็นแรงบันดาลใจและแรงจูงใจให้กับผู้อื่น ฉันเป็นแรงบันดาลใจและแรงจูงใจให้กับผู้อื่น ฉันคู่ควรกับการบรรลุความฝันของฉัน ฉันคู่ควรกับการบรรลุความฝันของฉัน ฉันมั่นใจในความสามารถที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลง ฉันมั่นใจในความสามารถที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลง ฉันสมควรได้รับความสำเร็จและความสุขทั้งหมดในโลกนี้ ฉันสมควรได้รับความสำเร็จและความสุขทั้งหมดในโลกนี้ ฉันเป็นบุคคลที่สวยงามมีเอกลักษณ์และมีคุณค่า ฉันเป็นบุคคลที่สวยงามมีเอกลักษณ์และมีคุณค่า ฉันขอบคุณสำหรับความรักอันอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของฉัน ฉันขอบคุณสำหรับความรักอันอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของฉัน ฉันเปิดรับพรทั้งหมดที่ชีวิตมอบให้ ฉันเปิดรับพรทั้งหมดที่ชีวิตมอบให้ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดพลังงานบวกและความรู้สึกดีๆ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดพลังงานบวกและความรู้สึกดีๆ ฉันภูมิใจในตัวตนที่กำลังเติบโตขึ้นทุกวัน ฉันภูมิใจในตัวตนที่กำลังเติบโตขึ้นทุกวัน ฉันมุ่งมั่นที่จะใช้ชีวิตให้ดีที่สุด ฉันมุ่งมั่นที่จะใช้ชีวิตให้ดีที่สุด ฉันขอบคุณสำหรับการเดินทางในชีวิตและตื่นเต้นกับอนาคต ฉันขอบคุณสำหรับการเดินทางในชีวิตและตื่นเต้นกับอนาคต ฉันเป็นบุคคลที่เข้มแข็งมั่นใจและเต็มเปี่ยมด้วยความรัก ฉันเป็นบุคคลที่เข้มแข็งมั่นใจและเต็มเปี่ยมด้วยความรัก วันนี้เป็นวันที่เปี่ยมด้วยพลังและความสดใส ขอให้แสงแดดยามเช้านำพาโชคดีมาสู่คุณตลอดทั้งวัน ขอให้ทุกย่างก้าวของคุณเต็มไปด้วยความมั่นใจและความสำเร็จ ขอให้โอกาสดีๆเปิดกว้างต้อนรับคุณในทุกหนทาง วันนี้คุณจะพบแต่สิ่งดีๆและผู้คนที่อบอุ่น ขอให้รอยยิ้มของคุณสร้างความสุขให้กับทุกคนที่คุณพบ ขอให้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณเบ่งบาน และนำพาความสำเร็จ ขอให้ทุกการตัดสินใจของคุณนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลย และอย่าลืมติดตามช่อง สรุปสั้น